เลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ลงพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำอย่างยั่งยืนครับ ดร.สุรศรีกิติมณฑล เลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ หรือว่า สทนช.นะครับ พร้อมคณะ ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินการตามมาตรการรองรับฤดูแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ห้องประชุมเทศบาลห้วยโพ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์โดยมีนายธวัชชัยรอดงามรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ นายวิรัตพิมพนิษฐ์ นายพลากรพิมพนิษฐ์ สสกาฬสินธุ์ หัวหน้าส่วนราชการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมติดตามสถานการณ์พื้นที่เสี่ยงการขาดแคลนน้ำ และลงพื้นที่ติดตามการดำเนินการตามมาตรการรองรับฤดูแล้งในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์
นายธวัชชัยรอดงามรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่าจากการคาดการณ์สถานการณ์เอลนีโญนะคะอาจส่งผลกระทบถึงช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะทางจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ได้เตรียมความพร้อมและสั่งการให้ส่วนราชการอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ปฏิบัติตามมาตรการรองรับฤดูแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามที่สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติได้แจ้งมานะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะมีการจัดทำโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำเพื่อรองรับสถานการณ์ภัยแล้งและฝนทิ้งช่วงเพื่อเสนอขอรับการสนับสนุนงบประมาณ หนึ่งพันสิบ โครงการงบประมาณกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ล้านกว่าบาทเลยค่ะเพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหาภัยแล้งได้อย่างตรงจุดและบรรลุผลเพื่อประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนค่ะ
ซึ่งทางเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติกล่าวว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะครับจะเน้นการแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำเฉพาะหน้าเพื่อไม่ให้ประชาชนที่ขาดแคลนน้ำนะครับเพื่อการอุปโภคบริโภคเนี่ยแล้วก็ยังร่วมรับฟังปัญหา การขาดแคลนน้ำว่ามีโครงการไหนที่ต้องการให้สทนช.ร่วมขับเคลื่อนก็ยินดีให้การสนับสนุนเพื่อให้การเพื่อให้การแก้ปัญหาเกิดความยั่งยืนต่อไปครับ